สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Forza Horizon 5 กันอีกครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาขับรถกระทิงดุคันนี้กันนั่นเองครับผมนั่นก็คือ Lamborghini Aventador SVJ นั่นเองนะครับผม สำหรับ Lamborghini Aventador SVJ นะครับผม Lamborghini Aventador SVJ คันนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถหาได้จาก Festival playlist นะครับผม ซึ่งคันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูนะผมว่าวิธีการที่จะได้คันนี้มันทำยังไงนะผมสำหรับ Lamborghini Aventador SVJ นะครับผมเพื่อนๆจะต้องทำ Festival playlist ทั้งหมด 3 ซีซั่นนะครับผมคือ Summer Autumn แล้วก็ Winter นะครับผม ซึ่ง ถ้าเราเก็บมาทั้งหมด 65 68 point เนี่ย แล้วก็ Autumn อีก 65 แล้วก็ Winter อีก 65 เนี่ย มันก็จะได้ 200 point นะครับ อันนี้ก็จะได้เป็น Lamborghini Aventador SVJ มานะครับผม ซึ่ง เพื่อนๆจะต้องไปทำพวกภารกิจ Festival playlist นะครับผมอะไรประมาณนี้เนาะ เพื่อที่จะเอามาแลก Lamborghini คันนี้นะครับผมนี่เป็น Lamborghini Aventador SVJ นะครับผม ซึ่งคันนี้ก็นับว่าเป็นรถแรอีกคันหนึ่งในเกมนี้เนาะ ก็เพื่อนๆได้จาก Festival playlist เท่านั้นนะครับผม จริงๆมันมีคนทำมาก่อนหน้านี้คือมันมีคนไปเอา ไอ้รถคันนี้จากพวก gift drop อะไรประมาณนี้ด้วยนะครับผมก็ แนะนำว่าอย่าทำนะผมเพราะว่าอาจจะเสี่ยงโดนแบนได้นะผมคือช่วงที่ รถแบบมันยังไม่มีคนทำ Festival playlist ถึง 200 point อะผมคันนี้ก็อาจโดนแบนได้นะผมอันนี้ผมเท่าที่ผมรู้นะก็จะมีประมาณนี้นะผมไปเดี๋ยวเราจะไปแต่ง Aventador SVJ กันนะผมสำหรับในส่วนของ Lamborghini Aventador SVJ นะครับผมคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ V12 นะครับผม นี่นะผมเป็นเครื่องยนต์ V12 ให้กำลังถึง 759 แรงม้านะครับผมอันนี้คือ Lamborghini Aventador SVJ นะครับผมนี่ซึ่งรูปร่างก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับผมนี่คล้ายๆรถแข่งเลยเนาะนี่อันนี้เขาเปลี่ยนไอพละกำลังแล้วก็เพิ่มเอโรไดนามิกใหม่หมดทั้งคันเลยนะครับนี่จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับคันนี้เดิมๆเขาเป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับแล้วก็ นี่ครับผมดูสปอยเลอร์เขาครับแหมพัฒนามาเท่มากนะครับผมนี่โคตรเท่เลยนะครับสำหรับ Lamborghini Aventador SVJ นะครับผมอันนี้คือรูปร่างต่างๆของรถคันนี้นะครับผมนี่จะเป็นประมาณนี้นะครับเรื่องยางนะครับผมยางผมจะใส่เป็นยาง slick race tire ครับผมนี่ใส่ไปครับผมแล้วก็เพิ่มขนาดยางหลังครับผมเพื่อให้รถเกาะถนนนะครับผมนี่ แบะล้อออกมาครับผมประมาณนี้พอครับผมจะใช้เป็นแม็กเดิมนะอันนี้ของตัว Lamborghini เขานะครับผมแล้วก็ใส่เป็นเทอร์โบคู่ไปครับผมอู้ ใส่เทอร์โบคู่ไปจะเพิ่ม acceleration range และก็ handling แล้วก็ speed นะครับ ใส่ไปฮะ เกียร์ผมใส่เป็น race transmission ไปครับผม แล้วก็ใส่ differential เป็น race ไปครับผม แล้วก็นี่ครับผมตามด้วยโช้คอุ้ยโช้คมันจะไม่มีนะครับ แล้วก็ใส่พวก anti roll bar ไปครับผม แล้วก็ตัวลดน้ำหนักนะครับ ใส่ไปฮะ พวกเครื่องยนต์นะผมเครื่องยนต์แต่งไปเลยครับผมแต่งให้เต็มสุดๆไปนะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็นเครื่อง V12 แบบเดิมนะครับผมนี่ แต่งแบบนี้ไปครับผมยัดให้เต็มไปเลยครับผมนี่ประมาณนี้ครับผม แล้วก็เรื่องของ aero ครับผม aero ใส่อันนี้ก็จะ ใส่ก็จะเป็น class X นะครับ แล้วก็ใส่อันนี้ครับผมจะ เป็น class X แบบเต็มตัวเลยนะครับ ซึ่งผมว่าถ้าเราใส่อันนี้ไปอ่ะ มันไม่สวยหรอกครับดูดิ ถึงมันจะเพิ่ม handling แต่ผมว่ามันไม่สวยนะ แต่ถ้าใครอยากจะเพิ่ม handling ก็สามารถใส่ได้นะครับ อันนี้คือสภาพ Aventador หลังจากที่เราแต่งเสร็จนะครับผมนี่เรามาฟังเสียงกันครับผม ดูเสียงเครื่อง V12 เขาครับ ดังมาก แต่งไปครับผม โดนไป 60,000 ครับ โอเค เรียบร้อยครับผม แต่งไป 60,000 ถือว่าเบาๆนะ คันนี้ก็ไม่แรงมากนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เรื่องจูนนะครับ อันนี้ผมจะปรับแรงยางลงมาต่ำๆนะครับผม เพื่อให้รถมันเกาะถนนนะครับผม เอาเป็นประมาณนี้ไปครับผม แล้วก็ Final Drive ผมจะปรับสูงๆไปเลยนะครับ Final Drive จะปรับสูงๆไว้นะฮะ ประมาณนี้ครับผม แล้วก็เรื่องของแบะล้อนะครับ อันนี้ผมจะปรับประมาณนี้พอครับผม anti roll bar เราจะปรับขึ้นมานิดนึงนะครับ ประมาณนี้พอครับผม แล้วก็ ตัวสปริงอันนี้เราจะปรับให้มันแบบ soft ๆระดับประมาณพันกว่าๆนะครับผม ประมาณนี้นะฮะ นี่ประมาณนี้ไปเลยครับผม ในส่วนของตัว aero ผมจะปรับลงมาเป็นที่ speed นะครับ อันนี้ก็ปรับลงมาเลยฮะ ปรับเบรกครับผมประมาณนี้พอครับ แล้วก็ ในส่วนของเรื่อง acceleration ผมจะให้เน้นแบบเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงนะครับ เพราะว่าคันนี้ก็คุมยากอยู่เหมือนกันนะครับนะ ไม่ใช่แบบไม่ยากอะยากเลยแหละนะครับผม ปรับ balance ลงมาหน่อยครับผมจะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับการจูนนะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะครับ เรื่องของสีนะครับผมคันนี้จะมีอยู่ทั้งหมด6สีนะครับ จะมีสีเหลือง สีเทา สีส้ม แล้วก็มีสีดำ สีแดงนะครับ แล้วก็สีเขียวนะครับผมนี่ผมจะใช้เป็นสีเดิมเลยนะครับผมนี่เป็นสีส้มนะครับผม หรือว่าจะเอาสีไหนดีวิสีดำก็สวยนะนี่โอ้เป็นสีแบบเป็นสีด้านมาเลยนะครับเอาเป็น นี่แล้วกันนะเป็นสีดำนะครับผมเป็นสีด้านมานะผมแบบนี้นะฮะนี่แล้วก็แต่งไปครับผมนี่บอกเลยว่าโคตรสวยนะครับผม มาก็พร้อมลุยครับผมสำหรับ Lamborghini Aventador svj นะครับผมเรามาฟังเสียงกันนะผม โอ้ดูเสียง เสียงดุมากนะครับ โอ้ โหแต่ออกตัวก็เร็วนะ โอ้โหดู แรงเหมือนกันนะครับเนี่ยโอ้เหยียบทีนี่ โอ้โหไปไวมากคันนี้ โหแรงจริงทุกคนโอ้แรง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 เหมือนกันนะครับเนี่ยโหแต่อัตราเร่งก็แรงเหมือนกันนะครับเนี่ยดูดิ โอ้ โหแรงจัดเลยทุกคน แรงมากแรงมากแรงจริงแรงจริงทุกคนแนะนำเลยคันนี้ ถ้าเพื่อนๆมีนะผม แต่งสุดเลยนะครับผมบอกเลยว่าแรงจริงนะครับไอ้ Lamborghini Aventador SVJ เนี่ยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบความเร็วสูงสุดของคันนี้กันเนาะก่อนที่เราจะไปแข่งนะครับผมว่าความเร็วสูงสุดได้เท่าไหร่นะครับผม อันนี้ผมจูนพวก Final Drive อะไรลงมาหมดนะครับแล้วก็จูนในส่วนของ Aerodynamic นะครับผมปรับตัว bumper หน้าเนี่ยเป็นสุดเลยนะผมเป็นที่ speed นะผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่า ความเร็วสูงสุดของรถคันนี้มันจะได้เท่าไหร่นะครับผม พร้อมแล้ว3 2 1 let's go ครับลุย ไปครับ โหออกตัวแป๊บนึงก็100แล้วครับ ไปครับยาวๆเหยียบทะลุ300ไปแล้วจังหวะนี้โหแป๊บเดียว300แล้ว เกียร์6ไปครับจังหวะนี้ยาวๆไปครับผม เหยียบยาวไปครับผม400ครับผมยาวๆไป ตอนนี้420ครับดูจากความเร็วใน cockpit นะครับผม440ครับยาวๆไปครับผมจังหวะนี้ โว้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 รถเยอะรถเยอะ ไปทางลงเนินนะผม ตรงนี้ลงเนินแหละนะ ช่วงที่ความเร็วจะเพิ่มขึ้น443กิโลเมตรครับ แรงจริงแหม แรงสุดนะครับผมโห SVJ นี่ก็แรงเหมือนกันนะครับเนี่ยแหมเท่ากับ Aventador ตัวปกติเลย แต่ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยโหแหลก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  โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะผมสำหรับ Lamborghini Aventador svj นะผมกับความเร็วสูงสุดของเขานะผม ก็เดี๋ยวเราจะไปทดสอบสนามแรกกันดูว่าผมว่าจะรอดไหมนะผม ก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันเลยครับผมเรามาลุยกันสนามแรกกันเลยครับผมรอบนี้เรามาแข่งที่ทะเลทรายนะครับผมไป let's go ครับ โหแค่ออกตัวก็เร็วแล้วอะนับแหม ประมาณ1วิกว่าก็ถึง100แล้ว มา โหแรงแรง นี่โอ้โหเบียด AMG 1ลง เบียด AMG 1โอ้ยคุมไม่ค่อยอยู่เลยรถ ไปยาวๆครับเหยียบตรงไปเลย เหยียบทะลุ300ไปแล้ว400แน่นอนจังหวะนี้ แซง แรงจริงอุ้ยเบรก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 โอเคสวย แรงมากแรงมาก แรงจริงวน ไปครับยาวๆ ปึ๊บ แซงเลโน่สวย แล้วก็แซงปากานี่อูเวล่าบีซีครับ อุ้ย ชนหลังไปหนึ่งที ไงต่อ ยาวๆมายาวๆมา slipstream มาแซงไปโอ้โหแรงจัดแรงจัด คือนำที่หนึ่งครับ โอ้แรงมากคันนี้ โอ้โห โอเค เกือบ ยาวๆไปครับผมจังหวะนี้ ขับยาวๆไปนะครับโหแรงมากปึ๊บปึ๊บโอเคสวย แล้วก็เข้าโค้งไปหนึ่งทีสองทีโอ้แต่ก็แรงมากครับเนี่ยอุ้ยอย่าแซงอย่าแซงปากกานี่ปากกานี่ใจเย็นปากกานี่ใจเย็น ปากกานี่ใจเย็น อย่าแซงนะอย่าแซงนะโอเค โหแรงมาก แค่ไม่กี่นาทีถึงเส้นชัยแล้ว โอ้โหบอกเลยว่า แรงจริง แรงมากเลยทุกคนโอ้ แรงจัดผมบอกเลยนะครับแนะนำเลยนะฮะคันนี้เพื่อนๆควรจะมีไว้นะครับผมกับ Aventador svj นะครับผมและก็อีกอย่างนะครับผม Lamborghini คันนี้นะผมเปิดตัวครั้งแรกที่ สหรัฐอเมริกานะครับผมเปิดตัวในงานPebble Beach อะไรเนี่ยนะครับผมที่ไอชายหาดเนี่ยนะผมเปิดตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกนะผมที่อเมริกานะครับเดี๋ยวเรามาแข่งสนามนี้ครับผม Street Race ครับผม Costa Rocosa ครับผมมาครับผม นี่ Aventador svj นี่ก็โห 1,500 แรงม้าโคตรแรงอ่ะทุกคนป่ะเดี๋ยวเราจะไปลองดูกันอีกรอบครับผมป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมมาพร้อมลุยครับผม Let's go ครับ โหมี Mazda ด้วย Mazda MX-5 มี Ferrari ครับและก็ Aston Martin แล้วก็มี Nissan 240 SX McLaren Senna ปึ๊บปึ๊บเบรกหน่อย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 ค่อยๆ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 คุมยากมากนะครับคันนี้ มา Porsche Taycan ปึ๊บปึ๊บเบรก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  Viper Viper SRT10 ครับผม Dodge Viper มา เจอกระทิงดุซะหน่อย ต้องเอาซะหน่อยเราอะ นี่แซงไปโอ้แซงเลนนอล มาอย่างสวยครับจังหวะนี้ยาวๆไป เบรกครับข้างหน้า แต่คันนี้ผมว่าระยะเบรกผมว่าต้องใช้เยอะหน่อยนะครับเพราะว่ามันคุมยากมากนะครับผมแล้วก็ระยะเบรกผมว่ามันอาจจะเทียบเท่าเซตโต้ไม่ได้อะนะครับผมนี่ขับยาวๆไปอะ คันนี้เปิดตัวในงาน Pebble Beach ในสหรัฐอเมริกานะครับคันนี้ก็ ถือว่าเป็นรถอีกคันหนึ่งที่พัฒนาต่อมาจาก Aventador SV อะนะครับแล้วก็ ถือว่าคันนี้ก็คงเป็นหนึ่งคันที่ผมว่านะเหมือนรถแข่งสุดอะนะครับผม เหมือนทำมาเพื่อรถแข่งไงก็ไม่รู้อะนะครับผมแต่ว่าผมว่ามันก็เท่นะไอ Aventador svj เนี่ยนะผมแหม สปอยเลอร์แล้วก็แบบพวกไอฝากระโปรงหลังอะไรเงี้ยเท่มากนะผมตรงเครื่องยนต์หลังเนี่ยนะผมแหม วางไว้ซะแบบนี้ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยแล้วก็ หน้าต่างข้างในก็แบบว่าปรับใหม่หมดเลยนะผมนี่โคตรเท่อะ เข้าโค้งครับผมปึ๊บปึ๊บโอเคสวย ยาวไปครับผมปึ๊บโอเค ได้อยู่ แล้วก็เหยียบยาวอีกรอบ ปึ๊บ นี่บอกเลยว่านิ่มๆนะครับคันนี้ ปึ๊บโอเคสวยครับยาวๆไป โอ้ด้านหลังตามมาไม่ทันแล้วแต่ด้านหน้าเนี่ยต้องเบรกครับเพราะถ้าไม่เบรกไม่งั้นหลุดแน่นอนนะครับ และก็ ตรงยาวๆมาแล้วก็เข้าเส้นชัยไปเรียบร้อย แรงเกินแบบไม่มีอะไรจะพูดอะ แรงมากนะครับสำหรับ Aventador svj เนี่ยฮะ สำหรับสนามต่อมานะครับผมจะพาทุกคนมาแข่งในสนามนี้กันครับผมสนามที่ Horizon Festival Mexico นะครับนี่เลยนะฮะ นี่ครับผม บอกเลยว่าสนามนี้ช่วงแรกก็ตรงยาวครับบอกเลยว่า พร้อมซัดกับทางตรงอ่ะนะครับผมมา บอกเลยว่า 1,000 แรงม้าเนี่ยเหมาะมากนะครับผมไป let's go ครับมาครับสนามที่ 3 นะครับผมโหมีวอลฮาร่ามีซินเฟ มีเซนเทนาริโอเซนนาโห มาบอกเลยว่าแรงมากไปยาวๆ อย่ามาอุ้ยชนปากานี่ ขอโทษ มา เหยียบยาวๆมาเหมือนเดิม มาแซงนี่สวยนี่ชนไปหนึ่งที แล้วก็มี Lamborghini Centenario อุ้ยชนหลังไปหนึ่งที ขอโทษ อุ้ย ชนหลังไปหนึ่งที นี่เรียบร้อยแซงขึ้นมาที่6โอ้แต่สนามนี้โค้งก็เยอะผมว่าผมน่าจะเสียเปรียบแน่เลยว่ะทุกคน ปึ๊บ อุ้ยได้อยู่ เจสโก้กับ Rimac Concept เรียบร้อยอุ้ยขอโทษเพื่อน โอ้รถไม่อยู่จริงอ่ะทุกคน ถ้าทางโค้งนี่ผมบอกเลยว่ายังไงผมก็เสียเปรียบแน่นอนแหมแรงเกินจนคุมไม่อยู่อ่ะ บอกเลย ข้างหน้าเป็นอะไรอ่ะเป็นโคนิเซกวันกับ เซนนาแล้วก็มีรีแม็กครับ โอ้แต่รีแม็กก็แรงกันนะ มา เข้าโค้งครับ ปึ๊บปึ๊บ โอเค แซงได้ไหมนี่แซงได้โอ้สวย แล้วก็รีแม็กครับอีกไม่กี่โค้งเท่านั้นนะผมจะถึงเส้นชัยแล้ว แซงได้ไหมแซงได้ไหม นี่ มาแบบนิ่มๆมาแบบนิ่มๆปึ๊บปึ๊บโอเคสวย รีแม็กยังไง ยังไง โอเครถไฟฟ้าเรียบร้อยรถไฟฟ้าแซงมาได้แล้ว ยาวไปครับจังหวะนี้ ปึ๊บโอเคสวย เบรกอีกนิดนึงแล้วก็เข้าเส้นชัยครับผม โอ้ แรงจริง แค่เหยียบแม่งก็ไป100 กว่าๆแล้วทุกคน แรงมากอ่ะ นี่ขนาดว่าเล่นไปรอบนึงก็1 นาทีกว่าๆได้แหละ2 นาทีกว่าๆโห แรงจริงทุกคนป่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันสนามสุดท้ายผมป่ะเดี๋ยวเราจะไปต่อสนามสุดท้ายกันครับผม ต้องบอกเลยว่าคันนี้ก็แรงจริงๆนะครับเนี่ย เหยียบทางตรงยาวนี่ก็300กว่าๆแล้ว แรงจริงนะครับ โอ้และ Lamborghini คันนี้นี่ก็ปรับพวก aerodynamic อะไรใหม่นี่ก็ ปรับมาเพื่อแบบสายรถแข่งโดยเฉพาะเลยนะครับเนี่ยแหม ออกตัวมาคล้ายๆรถแข่ง แต่ก็แรงจริงนะครับเนี่ยมาสนามสุดท้ายผมป่า สนามสุดท้ายก็ตรงยาวเข้าเมืองนะครับผมนี่เรามาดูสนามสุดท้ายกับ Lamborghini Aventador svj นะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ ลุยครับผมมาพร้อมครับผมกับสนามสุดท้ายครับ Let's go ครับผม ไปครับ โอ้คนนี้เสกวันแซงไปก่อนเลย ปึ๊บ โอเคเกียร์4ไปแล้วเกียร์5ไป300ครับจังหวะนี้ แซงเบรกหน่อยเบรกหน่อย โอ้คนนี้เสกวันมาบังเลนไว้ นี่ชนไปหนึ่งทีแล้วก็แซงมาโวฮาร่า เซนน่า อู้แต่ว่า ทำไมเซนน่ารู้สึกเยอะจังวะ แต่แรงมากแรงมาก แรงจริงแรงจริงโอ้โหโว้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 โอ เคเกือบไป ข้างหน้ามีRimac Concept 2แล้วก็มีเซนน่าครับ แซงไปครับผมจังหวะนี้ ต้องแซงให้ได้ครับจังหวะนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ชนหลังแล้วก็แซงเลนนอกมาแล้วก็ข้างหน้าเป็น Rimac Concept Rimac ยังไงเอ่ย ปึ๊บเบรกมา แซงอุ้ยแซงได้ไหมเนี่ยไม่ได้ว่ะ แซงไปเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นนำครับเบรกหน่อยเบรกหน่อย คันนี้คุมยากนะผมไม่ใช่ว่า ซัดทีเดียวนี่ แบบว่าจะเข้าได้เหมือนเซตโต้นะครับต้องซัดแบบว่าค่อยๆครับผม ไปครับยาวๆ โอ้ แรงจริงมาได้เวลาซัดทางตรงแล้ว แรงจัด มา เบรกโอเคสวย เข้าโค้งไปหนึ่งทีครับ ปึ๊บ เกือบ เบรกไปหนึ่งทีครับเกียร์4แล้วก็ข้างหน้าเป็นโค้งแล้วก็จะเป็นช่วงตรงยาวนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะซัดแบบว่าช่วงตรงเลยแล้วกันนะครับ ไปพร้อม ซัดยาวๆมาแล้ว300ถึง400ไหมโอ้โหเกือบถึง400อะครับแรงมาก โอ้แรงจริงทุกคน โอ้โหเทียบเท่ากับ Aventador ตัวปกติได้เลยอะแรงมากนะครับทุกคนโอ้แรงจริงผมบอกเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Lamborghini Aventador svj นะครับผมก็ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปรับกันได้นะครับผมถ้าใครทำ Festival playlist มาทั้งหมด 3 ซีซั่นนะครับผมจนครบ 200 point ก็อย่าลืมไปรับกันด้วยนะครับผมสำหรับ Lamborghini Aventador svj นะครับผมบอกเลยว่าแรงมากนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะผมสำหรับในวันนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับผมและก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม